ฟังตั้งเสือ
จะไหลขึ้นนะคะโอเค มายิ้มไว้
It's in the crib, mom.
สวัสดีครับ เก่ง ชาคริตครับ อี พี นี้มาถ่าย ธีมสาเกตเหมือนเดิมนะฮะแต่จะเป็นทวารวดีสาเกตนครนะครับเป็นงานประกวดของ อ งานสาเกตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของแม่ป้อมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็มี นางแบบฝรั่งหนึ่งคนนะครับน้องเจนนี่แล้วก็มีสามพี่น้องตระกูลอนะครับไออุ่นไอรักไอละมุนนะครับผม วันนี้ก็เลยได้มาถ่ายทำพร้อมกันทั้งหมดเลยแล้วก็มี จับคู่นะครับของหญิงชายคู่หนึ่งนะครับเป็นธีมแนวของผาแดงนางไอ่นะครับผมก็จะถ่ายที่เดียวกันเลยนะวันนี้เนาะก็เลยว่าวันนี้ก็เลยว่ามาจากสถานที่เดียวกันเลยนะครับผมจะได้ไม่ไม่ต้อง move location ไปเพราะนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะอยู่นอกเมืองหน่อยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ไปเข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายทำแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงโอเคไปตามชมกันเลย
โอเค
เจนนี่ยิ้มเลยเถอะเจนนี่ไงนางคุณ
โอเคลูกสวย
ค่ะยิ้มทุกคนพี่เจนนี่ยิ้ม
ขอท่ามือหน่อยค่ะขอท่ามือ ท่ามือที่สอนไว้อ่ะ
เออ
ก็บอกอย่าหันมาไง
โอ้ยหัวหัวก็ออกมาหัวก็ออกมาใบสามนี่
เรายิ้มกับแม่ป้อม
เจนนี่
สวย
you smile you you and me เออ you and me
ตอนนี้ขอมองกล้องก่อน
มองกล้องก่อนนะลูกมา
เอาให้เห็นฟันเอาให้เห็นฟันเออตึงสละตึงสละเอาเห็นฟัน
ใช่ใช่
ทุกคนยิ้มมองกล้องไม่ต้องไปมองกันไม่ต้องไปมองกันไอ้ละมุนไอ้ละมุน
สวยเลยอ่ายืนตรงคราวนี้ยืนตรงไว้นะลูกนะทำท่าทำท่าอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะลูก ใช่ค่ะอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องเลย ถูกต้องครับ
ยิ้มแบบนี้
ใช่ ยิ้มอีกยิ้มอีกสบาย
เออยิ้มมันหวานลูกยิ้ม
พี่ลี่ครับเปลี่ยนท่าน้องให้หน่อยทำเป็นแบบนี้ทำสองมือห่างกันทำสองมือห่าง
ยิ้ม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มามาหนึ่งสอง
ยิ้มด้วยยิ้มเห็นฟัน
บางแซงผมครับ
เออ
สวยนะเนี่ย
เออสวย
สวยลูกสวยเยี่ยมเยี่ยม
เอาแขนขึ้นอีกลูกเอาแขนข้างนั้นขึ้นอีก
กล้องนี้มองกล้องนี้
มองกล้องทางนี้ลูกมองกล้องนี้
มองกล้องเขาเก่งเจนนี่
อ่ามาหันมามองเขาเก่งนะ
ต้องไปถ่าย
อันนี้อันนี้อยากกลับบ้านใจเย็นๆใจเย็นๆไปถือเถอะ ใจเย็นๆลูกไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่อะไรเนี่ยพี่ไออะไรคะ พี่ ยิ้มก่อนค่ะยิ้มได้นะคะมองกล้องแล้วก็ยิ้มด้วยค่ะ
จ้างผมมาน้ำเก็บผมไม่ชอบ
จัดผ้าให้แน่พี่โยพี่โยจัดผ้านั้นให้น้องข้างหลังหน่อยจัดฉากให้หน่อย สวยค่ะ สวยสวย
หนูของหนูยังไม่ถ่ายเลยอีกอีกฉาก
สวยโอเคเลย
เอาขึ้นหลวง
สวยมากลูกสวยมาก
ค่ะเงยหน้าขึ้นอีกนิดนึงหน่อยเงยหน้า เออยิ้มยิ้มเห็นฟันลูกยิ้มเห็นฟันเออนั่นแหละ เออ
ยิ้มเหมือนแม่ป้อมเรายิ้มเหมือนถ่ายกับแม่ป้อมเลยลูก เห็นไหม ยิ้มไม่ต้องเก่งค่ะอันอยู่ไหนฟ้า
ยิ้มหวานพี่เจนนี่ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มให้ฟัน
ยิ้มหวานตัวนี้ค่ะลูก เจน
นี่
สวยๆกันในหัวฟันเออจังสาระจังสาระ
โอเค
ยิ้มอีกได้ยิ้มอีกได้ยิ้มหวานแม่ยิ้มหวานไม่เชียร์แน่
ยิ้มอีกยิ้มอีก เออจังสาระจังสาระ
เออจังสละจังสละ
จังสละ
จังสละจังสละ
เชื่อลูกโอเคโอเค you good
อืมใช่เลยลูก รอรอ เห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่
มีมิติ
ได้แล้วโอเค
ตั้งข้อมือ
เอาตั้ง
ตั้งข้อมือ
ข้อมือขึ้น
อืม
ใช่
อย่างนี้มันเหมือนทีอะไร ได้ไหม
มันเข้าอีกซะโอเค ได้ไหมเห็นไหม ช่วยกันช่วยกันไม่มีปัญหาพวกเราขอให้มันได้ร่วมมือกันอยู่แล้ว โอเคนะหนึ่งสองอือหืออ่าใช่ใช่สวยลูกสวย
ฝรั่งเลย
เอออย่างนี้เลย
สองขวด
เออหนึ่งสอง
แมวโพงหน่อย
ขแนวมุงไว้ลูก สวย
ระวังเหยียบขี้นั่นน่ะนะ
เจนนี่ถอยครับลูกเจนนี่ถอยหน่อยลูกโอเคครับเอาถ้วยเอาถ้วยไปทางซ้ายหน่อยลูกมันมันบังบังชื่อหนู
เออมันไม่เห็นสายใช่ มันไม่มันบังสาย
ถือถือไปทางซ้ายนิดนึงอ่าใช่ อย่างนั้นก็ได้ลูกแล้วแล้วแล้วเก่งไว้ก่อนเก่งไว้ก่อน
เก่งเก่งเก่งขาขึ้น
เก่งไว้
เก่งขาขึ้น
เก่งอ่าแล้วเอามือออกเอามือลงอ่าใช่ลูกอย่างนั้นแหละโอเคถูกต้อง
แม่ป้อมเมื่อเราแขนไม่แถวก็แขนน้อง
ก็กล้าเนาะกิ้ง
เอามันก็ดังอยู่
โอเค วันนี้ผมมีผู้ช่วยฮะ มีคนมาร่วมแจมทริปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผมเลยนะกันนะครับ ก็ชื่อในเพจจะเป็นอ่าอีสานอาร์ตนะครับ ก็เป็นชื่อของชื่อเล่นก็คือพี่บิ๊กนะครับ พี่บิ๊กเชิญครับผมมาเลยแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะ
โอ้วันนี้สนุกมาก
เพิ่งเพิ่งมาเจอกันที่นี่แหละ
อ่า ครับ
นะฮะเพิ่ง
ครั้งแรกเนาะ
คุยกันคุยกันในเฟซมาตลอดนะฮะก็
อ่า
เรื่องข้อมูลเรื่องการถ่ายเทคโนเทคนิคก็ถามถามกันไป
ครับ
นะฮะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานเพราะว่าพอดีว่างแกว่างพอดีแกเข้าไปขอนแก่นแล้วก็ว่างก็เลยแวะมาเล่นด้วยก็เลยอ่ะโอเคได้ได้มาช่วยกันวันนี้เนาะเดี๋ยวไงให้พี่บิ๊กฝากเพจไว้หน่อยละกันเนาะจะได้ดูว่าเป็นเพจอะไรนะครับ
ครับ ครับผมอ่าผมก็จะชื่อว่าอีสานอาร์ตนะครับผมใน Facebook นะครับอ่าจะอยู่อ่าประจำร้านอ่าร้อยเอ็ด Wedding and Studio นะครับผมเชิญติดตามผลงานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า street art ในการแต่งภาพหรือการถ่ายภาพนะครับ งานค่อนข้างจะแน่น อย่างพรุ่งนี้ผมก็ไปถ่ายงานโรงแรม ก็เลย เอ๊ะวันนี้พักผ่อนก็เลยแวะมาหาอ่านี่ครับเก่งชาคริตนะครับ ก็ก็เก่งสมชื่อนะครับผมวันนี้ก็ได้ภาพ ได้เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะแปดร้อยกว่ารูป
นะ อนาคตแล้วก็ร่วมงานกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับครับ ถ้ามาที่ร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าไปที่ขอนแก่นก็เชิญที่ที่เก่งชาคริตเลยครับผม
ได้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 ใช่ใช่
ครับ พักพวกกันเนาะ
ใช่ใช่
ครับช่วยช่วยกันครับขอบคุณมากครับ
ช่วยกัน
ขอบคุณมากที่เชิญ
อ่าโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยววันันี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีทริปใหม่ยังไงเดี๋ยวเราจะแนะนำกันอีกทีนึงแล้วก็ดูว่าเราจะถ่ายแบบไหนยังไงนะครับอาจจะเป็นพรีเวดดิ้งก็ได้หรือจะหรือจะเปลี่ยนแนวเป็นงานแต่งงานก็ได้แล้วแต่
คร บ งานแต่งเลยไหมพรุ่งนี้ผมนี่งานแต่งเช้าเนี่ย
งานแต่งเลย ไม่ไหวไม่ไหวครับงั้นโอเค
<laughs> ของจริงเลยของจริงเลย
อ่าโอเคของจริงเลยโอเคยังไงฝากเพจของพี่บิ๊กไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจของผมเก่งชาคริตเหมือนเดิมนะครับอย่าลืม
ได้
กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดสับตะไคร้ใบมะกรูดรูดใบมะยมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณมากลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
In the crib, mom.